สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับหลายๆเดือนที่ผ่านมาเพราะว่า ไม่ได้ลงเลยนะ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะเนี่ย <laughs> อาจจะเริ่มลืมๆแล้วแต่ก็นั่นแหละก็ สวัสดี ทุกคนในทุกช่วงเวลาด้วยนะ วันสำหรับวันนี้เราจะมาอยู่กับ อัปเดตช่องนะก็คือพูดคุยนั่นแหละนะ สำหรับเรื่องต่างๆ ของช่องนะซึ่ง หยุดไปหลายเดือนเพราะว่า ต้องทำ เรื่องบางเรื่องนะ ก็นะแล้วก็ติดเกมนั่นแหละใส่หลัก แล้วก็ขี้เกียจ <laughs> ก็นั่นแหละ ส่วนวันนี้ก็จะมาพูดถึงแค่เรื่องนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลยนะ ก็ ตอนนี้ ไม่ได้อัพคลิปเลยนะก็อย่างที่เห็นก็เหมือนกับ ช่องหายไป นานเลย 2-3 เดือนได้นะก็ จะบอกก็คือติดเกม แล้วก็พอเวลาจะทำเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามา อย่างเช่นพอเวลาจะทำคลิปก็ มีเบต้าของไกนะ ต้องรีบเล่นรีบทำนะไกเบต้านะ ถึงจะไม่รีบก็เถอะ <laughs> แต่มันก็ต้องให้ความสำคัญนะแล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าติดเกมนะก็ช่วงนี้กลับไปติดเกมเก่าๆอย่างพวก Samurai Warrior ซีรีส์ของ Koei Tecmo นะ ก็ตามนั้นนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้นะ ส่วนแผนต่อจากนี้ก็เหมือนเดิมนะก็จะคุยเรื่อง เนื้อเรื่องของ Honkai Impact Third แล้วก็ Star Rail นะ จะทำควบคู่กันไป แต่แผนนี้ผมไม่ทำแล้วนะ Star Rail ถ้าทำก็ทำเกี่ยวกับตัวละครนะที่กดมา อย่างเช่นจิงริว ก็นะส่วน Honkai Impact Third กำลังวางแผนจะทำพูดคุยหลังเล่นก็คือเนื้อเรื่องซีรีส์นะ เพราะว่าเนื้อเรื่องของ ฟูหัวยังไม่จบนะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็ เดี๋ยวจะไปคิดดูก่อนว่าจะทำตอนไหนนะก็คือ การไปเล่นเกมเก่าๆแล้วกลับมาพูดมากนะ ก็ Tales of Berseria คือหนึ่งในแผน Hyper Neptunia ก็หนึ่งในแผนเหมือนกัน <laughs> นะ แต่มันใช้เวลาเยอะนะเพราะเกม JRPG เนี่ย ก็ ถ้าเล่นก็จะเล่น เล่นแล้วหยุดนะ ก็จะเล่นแล้วหยุดนะตามสไตล์ผม ก็ อาจจะออกมาช้าหน่อยนะสำหรับ Tales of Berseria หรือเกมอื่นๆนะแต่ยังไงเกมหลักของช่องก็จะเป็น Honkai Impact นะจะไม่เลิกนะจะไม่เลิกส่วน Star Rail จะเล่นแบบเรื่อยเปื่อยนะก็คือ ถ้าเกิดมันจะดองมันก็ดองนะ <laughs> พอพูดถึงตาตาเรียวแล้วเนี่ยก็กิจกรรมว่ามีเยอะแล้วนะที่ผมดองไว้ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงแล้วกันนะว่าความรู้สึกหลังเล่นเป็นยังไง เดี๋ยวขอพูดไว้ก่อนเลยแล้วกันว่า ผมไม่กดโทปัสนะ <laughs> ผมไม่กดโทปัสอยู่แล้วนะก็ ยิ่งจะเล่นในเรื่องโทปัสหลังจากตู้มันออกนะเพราะว่า ไม่อยากกดเพราะว่าถ้าเกิดกด ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีเพชร ก็เลยจะรอให้ ตู้มันไปก่อน แล้วค่อยเล่นเนื้อเรื่องของโทปัสนะ แต่เดี๋ยวก็ดูอีกทีแล้วกันเพราะว่าแอนเทเลียมวอลก็ อีก12วันนะหลังจากที่อัดคลิปนี้ก็เหลือ12วัน ถ้าเกิดอยากได้เพชรก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อน <laughs> นั่นแหละ ก็ ส่วนของฮงไกอิมแพคเตอร์จะนี่มีอยู่ ในช่วงของ การครบรอบ6ปี ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ C นะ ตอนนี้จะเป็นตู้ของลูน่าแล้วก็ตู้อาวุธของ สตินะก็คือ ตู้อาวุธที่ดีแล้วนะ เนื้อเรื่อง ที่จะมาอีก ใน สัปดาห์หน้านะ ก็ ขอฝากเนื้อเรื่องของฮงไกไปด้วยนะ แล้วก็ ที่วางแผนไว้ก็จะเป็นโปรเจกต์ before and after นั่นก็คือ ความรู้สึกที่ได้เห็นตอนแรกกับ หลังเล่นนั่นก็คือโปรเจกต์ของฮงไก Impact ก็คือพอเห็นตัวละครปุ๊บ ก็จะมาดูเลยนะ จะมาพูดถึงความรู้สึกเลย แล้วก็รอให้มันออก หลังจากนั้นเดือนหนึ่ง <laughs> ก็คือ พอของจีน ประกาศออกมาเราก็ไปดูกันเลยนะ จะได้บอกความรู้สึกไปเลยว่าตั้งแต่ตอนนั้น แล้วพออีกหนึ่งเดือนก็ค่อยมาพูดถึง gameplay หรืออะไรนะก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะก็ ขอฝาก HOYOLAB ของผมไว้ ด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็หลังจากนี้ก็อาจจะลงคลิปบ่อยขึ้น บ่อยนะไม่ได้บอกว่าทุกวัน <laughs> บ่อยกว่าแต่ก่อนนะก็คือ ก่อน 2-3 เดือนนี้ที่ไม่มีคลิปลงก็ เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆแล้ว สำหรับคลิปของ YouTube นะ ส่วนสัปดาห์ไหนที่ไม่มีคลิปจะไปเนื้อหาใน HOYOLAB แทนนะก็ ขอฝาก HOYOLAB ไว้ ด้วยนะที่ ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ HOYOLAB ไว้ด้วยนะก็ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วเจอกันครับ